ถ้าสมมติว่าทุกคนถามว่าเวลาไปขอพรปู่มันมีความรู้สึกยังไงเนาะ รู้สึกว่า <laughs> สงบสุขอะใจใจของเราอะ จะมีความสุขสงบสุขมากนะคะ สติได้สติด้วยแบบ เออ มันก็เหมือนแบบ ไม่ค่อยคิดลบอะนะ คิดบวกมากๆเลยอะทุกคนเนาะ ก็ท่องนะโมตัสสะสามจบใช่ไหม แล้วก็ขอพรใช้คาถาท่านเหมือนครูปัญญาไปขอพรนะคะ หลวงพ่อพระสังฆจายพระศรีวลีพระอุปคุตมาค่ะนะคะ อ่า นั่นคือทรัพย์ภายในค่ะ คาถาของท่านน่ะ คือทรัพย์ภายในของตัวครูเอง แล้วก็ สำหรับทุกคนนะ ที่อยากจะขอพรท่านเนาะ ก็อธิษฐานจิตร่วมกันกับครูได้เลยเนาะ จะไม่แค่สาธุนะทุกคนให้เราตั้งจิตตั้งใจอธิษฐานจิต แผ่บุญกุศลนะ ให้เทวดาประจำตัวเราที่คุณเคารพนับถืออยู่ณปัจจุบันนะคะ แล้วก็ผู้มีพระคุณพ่อแม่ปู่ย่าตายาย วิญญาณเร่ร่อน ผู้ล่วงลับ สำหรับใครที่แบบพ่อแม่ยังมีชีวิตอยู่ก็ หรือคนที่เสียชีวิตไปแล้ว หรืออ่าใครที่แบบอะไรนะ ปู่ย่าตายายเนี่ยจะเอ่ยชื่อเขาหรือไม่เอ่ยชื่อก็ได้ แต่ว่าเราเนี่ยก็ถูกสอนว่า ตั้งแต่สมัยเนาะให้เอ่ยชื่อชื่อเล่นเขาเนาะ <laughs> ตั้งแต่สมัยเด็กๆอ่ะแม่สอนแบบนี้แล้วก็เอ่ยชื่อ แต่พอมาฟังครูบาอาจารย์จริงๆในสมัยนี้ ท่านก็บอกว่าไม่ไม่ต้องเอ่ยชื่อก็ได้นะ แค่แบบว่า แผ่ไปให้ปู่ย่าตายายที่ล่วงลับอะไรเงี้ยค่ะ เขาก็จะได้บุญในโลกทิพย์ของเราโดยอัตโนมัติ สังเกตเลยนะ ใครที่ทำบุญน่ะ อยู่บ่อยๆใส่บาตรนะทำสังฆทานหรือไปทำตามศรัทธาก็แล้วแต่แล้วออกมาแบบทำสบายจิตสบายใจ แล้วก็มีสติปัญญากลับมาก็คือความสบายใจนั่นแหละ แล้วก็จะไม่ค่อยได้ มีปัญหาอะไรนะ แต่สำหรับใครที่แบบ เออ ยังยังเจอปัญหาอยู่เวลาสวดมนต์อะไรอย่างเงี้ยเนาะ มันก็เป็นเรื่องธรรมชาติเนาะลูกเนาะ อ่า ปัญหาเนี่ยนะคะ แต่ละคนมีปัญหาไม่เหมือนกัน มีไว้แก้ค่ะ เช่นตัวอย่างเช่น อ่า วันนี้ลูกค้าไม่ค่อยเข้าร้านนะ ขายของไม่ได้ ฝนตกใช่ไหมคะ พ่อค้าไม่ขายเนี่ยครูก็เจอมาแล้ว ครูขายไอติมขายมาทุกอย่างแล้วเนาะ มันเจอพายุครูก็เจอมาแล้วเนาะ เจอลมก็เจอมาแล้ว แดดร้อนก็เจอมาแล้วค่ะ จน คว่ำนะคะ ขนมฝักบัวเนี่ยหกไปหมดเลยค่ะ เออนะ แล้วก็เงินทุนมีอยู่แค่นั้นแหละ นะคะ วันนี้ครูจะเล่าอะไรฟัง ครูไปหาเถ้าแก่ค่ะ นะคะ เถ้าแก่ที่ครูเอาแป้งมาครูยังไม่มีเงินให้เขา แล้วครูบอกครูก็ไปเอาให้เขาเพราะครูมีเงินมาแล้ว ได้เงินมาแล้วเนาะ เออ แล้วเขาก็เล่าให้เขาฟังก็ขอโทษแกแหละ แกว่าไม่ต้องคิดมากนะ ถ้ามีปัญหาอะไรเหมือนไปบอกเขา เพราะเขาเคย เขาเคยไม่มีเงินมาก่อน ปัจจุบันนี้แกรวยแล้วนะ เห็นไหม คนดีจริงๆอ่ะ เขาจะช่วยคนแบบ ไม่ไม่คาดหวังสิ่ง